ปั่นไปดิอย่าไปรออะไรแล้วฟันกันไม่ยับโล่พังแล้วมั่งฟันขนาดนี้ คำเตือนการพนันเป็นสิ่งไม่ดีขอให้รับชมเพื่อความบันเทิงเด็กน้อยอายุไม่ถึง18ปีควรได้รับคำแนะนำพี่เตือนแล้วนะเดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือนไปอ่ะสวัสดีทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง ตบเว็บแตกอยู่ผมตบเว็บอีกเช่นเคยหน้าเกมไม่คุ้นใช่ไหมล่ะไปคุ้นได้ไงอ่ะก็เกมใหม่ของอาร์คมีเบียดเขาอ่ะผมก็เลยมาเล่นท่านหน่อยเห็นเกมมันสะดุดตาดีครับน่าสนใจวันนี้ก็มีงบมาที่ 3,000 แล้วกันนะก่อนจะไปเล่นเกมกันอย่าลืมกด Subscribe กดถูกใจแล้วกดติดตามลิงก์ด้านล่างนะที่ผมจะทิ้งไว้เพื่อไปคุยกันแล้วแนะนำสูตรกันได้นะจ๊ะโกรธใครมาวันนี้อ่ะก็เห็นเกมใหม่มันดูฮึกเหิมมันก็พูดตามเกมมาครับเข้าใจปะจ๊ะ มาดูกันว่า bet เท่าไหร่ดี เริ่ม bet 24ก่อนแล้วกันเปิด auto ไปสัก20หมุนป่ะ เฮ้ยเจ๊ปะเฮ้ยเจ๊ปะเฮ้ย มาดิอุ้ยมีฟันกันด้วย เฮ้ยนี่ชนะอ๋อชนะโดนฟันเหรอ โอเคนี่มันเกมโรม่าปะเนี่ย เฮ้ย มันเหมือนเกมโรม่าของค่ายนี่เลย joker ชนะต่อเนื่องถึงจะเข้า free spin ใช่ไหมชัดเลยกูว่าใช่แล้วแหละ ใช่เหรอวะ คุณผู้ชมว่าใช่ไหม แต่ผมว่าใช่เอาเดี๋ยวก็มาดูกัน โอ้โหเมื่อกี้แผงเบลเลอร์ เอาละอีกทีเดียว อีกทีเดียวจะได้อะไรถ้าชนะ พูดอยู่เมื่อกี้ว่าอีกทีเดียวจะได้อะไร บ้าบอ โอ้ ถ้าอย่างเงี้ยได้ทั้งวัน ไอหมาหนึ่งปะสัตว์ประหลาดปะไม่ใช่หมาเว้ยสัตว์ประหลาด เอาดิไหลไปเรื่อยดาบสามไอดาบสามเนี่ยขอเข้าทีนึง ถึงแล้วเนี่ย ใช่ปะ แล้วไงต่อเอ้า เอานี่ไงเข้า free spin แล้ว ใช่เลยมันคือโรม่าดีๆนี่เอง ชัดเลย แล้ว free spin มีอะไรพิเศษไหม มันคือโรม่าดีนี่เอง ชัดเลย ถ้าแบบเนี้ย ก็ต้องเพิ่ม bet ไปแล้ว bet 60ไปเลยถ้าเป็นอย่างนั้นเปิดเทอร์โบด้วยป่ะ โอ้โหมันคือโรม่าดีนี่แหละครับ เราก็นึกว่าเกมอะไรเห็นภาพทำซะดีเลย ภาพถือว่าดูอลังการอยู่นะ ก็คือพูดง่ายๆว่ามันเป็นคือโรม่าอัปเกรดอ่ะใช้คำนี้ดีกว่าโอ้โห โบนัสมา2ตัวถ้ามา3นะเมื่อกี้ อยากรู้ว่าธรรมดาถ้าเป็นโรม่าธรรมดาจะเข้าไปฟันสิงโตใช่ปะ ถ้าเกมนี้ฟันอะไรวะ นี่โอ้โหโบนัสไม่เข้าวะ มาดิ ฟันไปดิอย่าไปรออะไรแล้วฟันกันไม่ยับโล่พังแล้วมั้งฟันขนาดนี้ อ๋อแล้วเหมือนรายการจ่ายมันเยอะกว่าด้วยนะเยอะกว่าโรม่าปกติแต่มาคนละค่ายกันปะใช่ดิเพราะโรม่านั้นมันของ joker อ่ะอันนี้มันน้ำมีเบ็ดอ่ะ อ๋ออันนี้เขาทำเลียนแบบกันเหรอวะ ไม่น่าใช่หรือแค่คิดเหมือนกันเอ๊ะกูจะสงสัยไปทำไมว่ามีหน้าที่เล่นๆไป มีหน้าที่เล่นๆไป เท่านั้นเองไม่ต้องสงสัยแล้วพอ จะเหมือนกันไม่เหมือนก็ได้ให้กูได้ตังค์พอ โอ้โห400แกล้งบ้าไปทีไป เบ็ด90ไป แกล้งบ้าไปทีนึง แกล้งบ้าไปทีนึงไปต่อด้วยโหไม่น่ารีบมาโล่เลยมงกุฎหน่อยได้ไหม มาดิครับ มา โอ้โห ชอบให้โมโหใช่ไหมชอบให้โมโหใช่ไหมมาดิมาดิ มาดิครับ มาดิครับมาดิครับ ไปต่อเลยครับจะไปหยุด เหมือนโอ้โหโบนัสไม่ลงมาเลยทีวะ ยากเย็นอะไรขนาดนั้นนะครับ โอ้โหโบนัส2ตัว จะหมดแล้ว จะหมดแล้ว แกล้งบ้าไปที แกล้งบ้าไปทีนึง แกล้งบ้าไปทีนึง ว่าไปต่อ โอ้โบนัสไม่ลงเลยวะ โบนัสมันจะเข้ามันก็ไม่เข้าอ่ะดูมันดีคุณผู้ชม นี่มันคืออะไร อะไรครับนี่ครับนู่นครับนั่นเลย โอ้ทุนคืนน่ายากแล้ววะผมว่า ยากจัดประหยัดบอก ฮึบ3 ทีสุดท้าย3 ทีสุดท้ายเอาหน่อยเว้ย ไปหวัน ไม่ได้ด้วย ไม่ได้ด้วยไม่ได้ด้วยตามนั้นครับ ถือว่ามาลองเกมใหม่ให้ดูแล้วกันนะน่าสนใจครับว่ามีทุนเยอะๆกว่านี้จะมาเล่นอีกทีแล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ